ดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆบน YouTube และกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ ช่องพี่หลิวพารวยนะคะ ได้มา ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วมาให้รับชมย้อนหลังนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะพี่น้องจ้า นี่เป็นแนวทางสูตรอมตะงวดที่แล้วนะคะ เลขตารางเลขเด่นนะคะ ผล ผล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 ของงวดนี้ก็คือ สอง สาม สาม สอง สาม เจ็ด เบิ้ลสามเนาะพี่น้อง สามมาเยอะมากกับสองเนาะ สองสามเจ็ดบน สามสองล่างนะคะ สองสามล่างชุดหกตัว นะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็รู้สึกว่า เลขวิ่งเด่นก็จะมีเข้าเฉพาะเจ็ดนะคะ เข้าเจ็ดแต่ว่า เลข เลขล่างไปกับล่างชุดหกตัวทั้งล่างเลขล่างนะคะ ก็เข้า สองสาม สามสองอยู่ตรงนี้ สองสามอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ปังอีกนะคะ เพื่อนเพื่อนจ๋าใครที่มีโชคมีลาภกับ แอดก็ ยินดีด้วยนะคะ รอบนี้ทำหลายตัวเนาะ ทำหลายตัวไป นะคะ สามสองสองสามมาทาง ล่างแล้วก็ล่างชุดหกตัวพี่ลิวไม่รู้พี่ลิวได้ยินแต่ว่าเขาบอกว่าล่างชุดหกตัวใช่ไหมสองสาม อ่าอยู่อยู่ด้านหน้านะคะชุดหกตัวแล้วก็เลขล่าง ไปกับคือเด้งเลยนะคะ เด้งเด้งเลยนะคะ ถ้าใคร มีโชคมีลาภกับตัวนี้คือได้เด้งสองเด้งเลยนะคะ ปังแล้วเราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้าเพื่อนๆจ้า อืม จ้าพี่น้องจ้า เรามารับชมคลิปแนวทางลาวพัฒนา งวดวันที่วันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์ที่จะถึงนี้วันที่สี่เดือนสิบเอ็ด หกห้าสูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะเด่น เลขตารางนะคะตัวเลขก็อยู่ในเลขตารางเนาะพี่น้องจ้า จับได้ได้จะจับวินได้นะคะพี่ดิวก็เด่นให้ศูนย์หกเจ็ดนะคะ แต่ว่าก็เป็นห่วงเลขสี่อยู่เนาะจ้ะเป็นเลขสี่ชนนะคะชนสี่แต่ว่าบางครั้งชนก็ไม่มาตอนนี้ ท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อนๆจะได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้จะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ดูแลช่องเล็กๆให้ความ รักน้อยๆแต่รักนานๆด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะเราไปรับชมจับคู่นะคะ จับคู่นะคะพี่หลิวก็จะมี สี่สามนะคะสี่ห้าสี่หกห้าเจ็ดนะคะตัวเด่น ตัวเน้นเด่นเน้นให้สี่สามสี่ห้าสี่หกสี่ห้าเจ็ดนะคะ มีเก้าศูนย์นะคะตัวเด่นหกห้าเจ็ดสี่ห้าสามนะคะพี่หลิวก็เด่น เด่นให้นะคะ นี่ตัวรองนะคะตัวรองกับมาได้เนาะพี่น้องจ้ะเรามีทำแปดแปดชุดนะคะแปดหางนะ นี่ เลขตารางก็ เด้งดีดีเนาะพี่น้องจ้าถ้าพี่หลิวไม่ได้จับมานะคะจบเด้งอย่างห้าเก้านี่จะเด้งไหมนะวันนี้เนาะ นะคะ ห้าสี่หกเก้าอย่างนี้นะคะ เด่นเน้นให้ แล้วก็มีเลขสามตัวมาฝากสี่หกเก้านะคะห้าหกเจ็ดนะคะเด่นหกเจ็ดนะคะหนึ่งสองแปด ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางในการในการคำนวณตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะตอนนี้ก็เดินดีขึ้นเนาะนะคะสูตรอมตะก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไป สวัสดีค่ะ